สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า เด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้มีการสมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้น เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้บัญญัติไว้ว่า เด็กเกิดจากบิดามารดาที่มิได้สมรสกัน จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายต่อเมื่อบิดามารดาได้สมรสกันในภายหลังหรือบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรหรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้บัญญัติไว้ว่า วรรคหนึ่ง บิดาจะจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายได้ต่อเมื่อได้รับความยินยอมของเด็กและมารดาเด็ก วรรคสอง ในกรณีที่เด็กและมารดาเด็กไม่ได้มาให้ความยินยอมต่อหน้านายทะเบียน ให้นายทะเบียนแจ้งการขอจดทะเบียนของบิดาไปยังเด็กและมารดาเด็ก ถ้าเด็กหรือมารดาเด็กไม่คัดค้านหรือไม่ให้ความยินยอมภายใน หกสิบ วันนับแต่การแจ้งนั้น ถึงเด็กหรือมารดาเด็ก ให้สันนิษฐานว่าเด็กหรือมารดาเด็กไม่ให้ความยินยอม ถ้าเด็กหรือมารดาเด็กอยู่นอกประเทศไทย ให้ขยายเวลานั้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน วรรคสาม ในกรณีที่เด็กหรือมารดาเด็กคัดค้านว่าผู้ขอจดทะเบียนไม่ใช่บิดา หรือไม่ให้ความยินยอม หรือไม่อาจให้ความยินยอมได้ การจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรต้องมีคำพิพากษาของศาล วรรคสี่ เมื่อศาลได้พิพากษาให้บิดาจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรได้ และบิดาได้นำคำพิพากษาไปขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียน ให้นายทะเบียนดำเนินการจดทะเบียนให้ ค่ะ ในเรื่องการจดทะเบียน การที่บิดาจะจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของตน จะกระทำได้ต่อเมื่อเด็กและมารดาเด็กให้ความยินยอมเท่านั้น และการให้ความยินยอมจะต้องให้ต่อหน้านายทะเบียน ซึ่งทำหน้าที่จดทะเบียนรับรองบุตรนั้น โดยบิดาจะต้องนำเด็กและมารดาเด็กไปในวันที่ตนขอจดทะเบียน เด็กและมารดาเด็กจะมอบฉันทะให้บุคคลอื่นไปให้ความยินยอมแทนไม่ได้ ถ้าในขณะที่บิดาขอจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายนั้น ไม่อาจนำเด็กและมารดาเด็กไปด้วยได้ เป็นหน้าที่ของนายทะเบียนที่จะต้องแจ้งการขอจดทะเบียนนั้นให้เด็กและมารดาเด็กทราบ ถ้าเด็กและมารดาเด็กคัดค้านหรือไม่คัดค้าน หรือตอบมาว่าไม่ให้ความยินยอม หรือไม่ตอบกลับมาด้วยประการใดๆ ภายใน หกสิบ วันนับแต่การแจ้งนั้นถึงเด็กและมารดาเด็ก ในกรณีที่เด็กและมารดาเด็กอยู่ภายในประเทศ แต่ถ้าเด็กและมารดาเด็กอยู่ต่างประเทศ กฎหมายได้ยืดระยะเวลา หกสิบ วันออกไปอีกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ในกรณีเช่นนี้กฎหมายให้สันนิษฐานว่าเด็กหรือมารดาเด็กไม่ให้ความยินยอม ซึ่งถ้าเด็กและมารดาเด็กประสงค์จะให้ความยินยอมหลังจากระยะเวลาดังกล่าว เด็กและมารดาเด็กจะต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ให้นายทะเบียนทราบถึงการที่ตนไม่อาจให้ความยินยอมในระยะเวลานั้นๆได้เพราะเหตุใด เช่น ในระยะเวลาดังกล่าวมารดาป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นต้น ในกรณีที่นายทะเบียนไม่อาจแจ้งการขอจดทะเบียนไปยังเด็กและมารดาเด็กได้ เพราะไม่ทราบที่อยู่ของเด็กและมารดาเด็ก บิดาเด็กอาจทำได้โดยการประกาศทางหนังสือพิมพ์ หรือจะนำคดีการขอจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายฟ้องต่อศาลก็ได้ เมื่อเด็กหรือมารดาเด็กได้รับหนังสือแจ้งการขอจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ประสงค์จะทำการคัดค้านหรือไม่ให้ความยินยอม บิดาซึ่งขอจดทะเบียนจะฟ้องต่อศาล และเมื่อศาลพิพากษาให้บิดาจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรได้ เป็นหน้าที่ของบิดาที่จะต้องนำคำพิพากษาไปขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียน ซึ่งนายทะเบียนจะต้องดำเนินการจดทะเบียนให้ การเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย เริ่มนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด การแสดงความยินยอมให้บิดาจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนั้น จะต้องเป็นการแสดงอย่างชัดแจ้ง การที่หญิงมารดารับว่าบุตรตนเกิดจากชายผู้นี้ แต่ได้เสียกันโดยมิได้จดทะเบียนสมรส ยังไม่เป็นเหตุเพียงพอที่จะชี้ขาดให้จดทะเบียนได้ว่าบุตรของหญิงนั้นเป็นบุตรของชายซึ่งขอจดทะเบียน การคัดค้านจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนั้น ผู้ซึ่งมีสิทธิจะคัดค้านได้เฉพาะเด็กและมารดาเด็กเท่านั้น บุคคลอื่นจะคัดค้านไม่ได้ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบ กันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ